ส่วนอีกคนหนึ่งคุณจตุพรพรหมพันธุ์ เป็นวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live นะฮะ อันเนื่องมาจากภาพ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรี ไปจ๊ะเอ๋กัน
ค่ะ
นะฮะกับครอบครัวชินวัตรในงานงานหนึ่งไม่เอ่ยกันแล้วกันนะฮะ แล้วก็มีการ รับไหว้กันเนี่ยนะฮะ หนึ่งคุณผู้ชมดูฮะ แล้วคุณจตุพรก็เอาภาพเนี้ย นะฮะมา Facebook Live บอกว่าความอยุติธรรมที่คนชั้นนำสุมหัวกันหลอกประชาชนเพื่อแลกประโยชน์อำนาจการเมืองนานวันเข้าจะยิ่งจุดไฟในอารมณ์ของประชาชน จนระเบิดรุนแรงขึ้นสักวันหนึ่ง ใน อนาคต แล้วเจ้าตัวก็ยกตัวอย่างกรณีที่คุณทักษิณนอนรักษาตัวอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนะฮะซึ่งความจริงกรณีของคุณทักษิณเนี่ยพี่นกเขา นะฮะก็เคยไปเยี่ยมแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะพี่นกเขาก็ออกมาบอกว่าคุณทักษิณก็ป่วยจริงๆผ่าตัดจริงๆ ถูกไหมฮะ นี่คุณจตุพรก็เลยแบบย้อนให้เห็นว่า สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็เป็นดั่งภาพ ที่เห็นอยู่นะฮะ ขอภาพดูฮะขอภาพดูนะฮะ ประชาชนเห็นคุณจตุพรเยอะแล้วแหละฮะนะฮะ
อันนี้ภาพนี้อะค่ะภาพนิ่ง
ครับ
ก็จะมีคุณอุ๊งอิ๊งนะคะแพทองธารคุณเอมพิณทองทาแต่ทีเนี้ยในภาพจริงๆที่ไปร่วมงานก็จะมีคุณหญิงพจมานไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าคุณหญิงอาจจะยืนอยู่ตรงกลางหรือเปล่าแต่มุมภาพอาจจะไม่เห็นท่านอันนี้ก็คาดการณ์นะคะเพราะเราไม่เห็นภาพเคลื่อนไหวค่ะ
คือ คุณจตุพรเนี่ยบอกว่าในสถานการณ์การชุมนุมทางการเมืองที่ผ่านมาไม่ว่าอยู่ฝ่ายไหนประชาชนล้วนถูกหลอกให้ไปเสียชีวิตทั้งสิ้น ส่วนผู้นำกลับได้ประโยชน์เต็มที่ ยิ่งมีภาพคนตระกูลชินวัตรในวันไปดูแสดงโขนซึ่งเป็นหลักฐานได้ชัดเจนและเชื่อว่าต่อไปจะมีอีกหลายรูปออกมาเป็นใบเสร็จตบหน้ากลุ่มอำนาจหลอกลวงประชาชน ในภาพดังกล่าวนั้นต่างฝ่ายต่างรับไหว้กันและกันพร้อมส่งรอยยิ้มไม่เหลืออาการเคยบาดหมางเจ็บแค้นทางการเมืองกันมาก่อนเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่โดยย่อนะฮะโดยย่อ
ค่ะ